รู้จักพิกัดมูแต่ขออะไรไม่เคยได้ มาฟังหมอวั้งจะเล่าให้ฟัง มีหลายๆคนเลยชอบทำตัวเป็นลูกขี้ขอนะ คือคนที่ลูกขี้ขอนั่นคือหมายความว่าสมมุติถ้าใครกำลังที่ติดขัดเรื่องไหนเรื่องอะไรอยู่แล้วแล้วก็ก็มักจะขวนขวายที่จะถามว่าเฮ้ยไปไหว้อะไรดีขออะไรดีแบบนี้แล้วจะสำเร็จ ต้องบอกว่าการที่เราจะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าคิดกันแบบโลกสวยๆเลยนะก็คือหมายความว่าการไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่สามารถช่วยเราเองทั้งหมดทุกเรื่องได้ซึ่งหมายความว่าการที่เราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอสิริมงคลเข้ามาใส่ตัวเราเองแล้วตัวเราเองก็ต้องลงมือทำลงมือปฏิบัติเพื่อให้มันเกิดขึ้นเป็นไปตามนั้นหรือว่าในสิ่งที่เราปรารถนาด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าตีกันแบบว่าเอาง่ายๆเลยพูดกันแบบตรงๆเลยไม่ต้องโลกสวยนั่นก็คือหมายความว่าการที่เราไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากสิ่งไหนก็ตามไม่ได้หมายความว่ามันจะได้สมหวังเหมือนกันทุกคนไปมันขึ้นอยู่กับปัจจัยเยอะมากซึ่งในคลิปสั้นแบบนี้อาจจะอธิบายได้ไม่หมดเช่นหนึ่ง